รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นนะครับวันนี้อยู่กับผมพัชระปัญญายงและทีมงานรวยหุ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับวันนี้เปิดตลาดนะฮะการทำการในส่วนของดัชนีหุ้นไทยนั้นมีการปรับตัวลดลงนะครับก็มีแรงเทขายในส่วนของกลุ่มพลังงานเป็นไปตามอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ฮะที่เป็นพอร์ตใหญ่ๆของในส่วนของ SET Index ของเราเนี่ยนะฮะหนึ่งในสามเลยก็ว่าได้กดดันครับดัชนีโดยรวมนะครับล่าสุดครับก็ลงไปในแดนลบอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยนะครับสามสิบแปดจุดนะฮะลบลงไปอีกเลยนะครับแนวรับสำคัญครับหนึ่ง สอง สาม ห้านะฮะพูดกันมาตลอดแล้วนะครับถ้าหลุดตรงนี้ไปถัดไป หนึ่งพันสองร้อย จุดรอดูครับแรงกดดันจากกลุ่มพลังงานยังมีอย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่จะเข้าไปถัวเฉลี่ยนั้นรอก่อนหลากหลายโบรกนั้นยังให้ดูนะฮะว่าในส่วนของแรงกดดันของน้ำมันเนี่ยนะฮะที่หลุดแนวยี่สิบเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนั้นจะลงไปต่ำสุดที่เท่าไหร่นะครับที่มาดูสองปัจจัยของวันนี้นะครับที่ต้องให้น้ำหนักกันหน่อยนะครับปัจจัยแรกเลยนะครับนั่นคือในส่วนของกฎเกณฑ์ใหม่ครับกลต.ฮะเตรียมให้ทางด้าน marketing นั้นสามารถตัดสินใจการลงทุนแทนในส่วนของลูกค้าได้นะครับเนื่องจากอยากให้มีสภาพคล่องและความคล่องตัวมากขึ้นจุดนี้ต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะฮะดูซิว่าจะมาส่งเสริมในส่วนของการลงทุนได้มากน้อยขนาดไหนนะครับปัจจัยที่สองครับอันนี้เอฟเฟกต์สุดๆเลยครับนั่นคือในส่วนของผลประกอบการไตรมาสสี่ของกลุ่มธนาคารนะครับจะมีการประกาศกันออกมาแล้วซึ่งในช่วงของปีที่ผ่านมานั้นกลุ่มธนาคารครับค่อนข้างที่จะ underperform ตลาดโดยรวมนะฮะเพราะฉะนั้น valuation ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับยังมี gap จากราคาปัจจุบันจนถึงในส่วนของราคา fair value ในหลากหลายตัวเลยนะครับรวมไปถึงนะฮะในส่วนของการตั้งสำรองนั้นต้องดูนะครับหลากหลายธนาคารนั้นจะมีการประกาศประกาศกันออกมาอาจจะน้อยกว่าที่มีการคาดกันไว้นะครับช่วงหน้าครับเราจะมาเจาะลึกในส่วนของการลงทุนในภาคอสังหาริมทรัพย์กันบ้างนะครับ เอ็น พี เอ ครับ Non-Performing Asset เนี่ยนะครับความน่าสนใจของการลงทุนในส่วนของพวก เอ็น พี เอ นั้นจะมีมากน้อยขนาดไหนนะครับไปพูดคุยกับตัวแทนของธนาคารเกียรตินาคินช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ขอบคุณทุกความรู้ ทุกแนวคิด และทุกภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่คนไทยทุกคนร่วมแบ่งปัน จนเกิดเป็นผืนป่าที่งดงาม ทั่วประเทศเป็นที่พึ่งพิงให้ทุกชีวิตบนแผ่นดิน ยี่สิบ ปีแห่งประสบการณ์และองค์ความรู้ สถาบันปลูกป่าปตท
ทำประกันแบบมีเงินเก็บออมแบบผมสิ แบบคุ้มครองเพื่อครอบครัวดีกว่า
ดีกว่า
อ่า
ไม่ต้องเลือกค่ะ ประกันเพราะรักได้ครบทั้งคุ้มครองและออมเงิน เพราะรักจากไทยพาณิชย์ค่ะ
เข้าสู่ประเด็นที่สองของรายการรวยหุ้นนะครับ อย่างที่บอกกันไปว่าวันนี้เราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราเกี่ยวกับการลงทุนในส่วนของ เอ็น พี เอ เนี่ยนะครับ กับทางด้านของคุณสุวรรณีวัฒนเวคินนะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารเกียรตินาคินครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวัชระ
ครับผม ล่าสุดนะฮะต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าในส่วนของ เอ็น พี เอ นั้นความน่าสนใจ เอ็น พี เอ นั้นมีมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะ เอ็น พี เอ นี่ในคอนใน word ของทางธนาคารแล้วก็คือ non performing asset นะคะ
ครับ
ซึ่งในจุดนี้ก็คือทรัพย์ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้อันมีที่มามาจากการที่มีสินเชื่อกับธนาคาร
ครับผม ครับ
ใช้ของมาเป็นหลักประกัน
อืม
วันหนึ่งถ้าทำธุรกิจขาดสภาพคล่อง
ครับ
นั่นก็หมายความว่าทรัพย์ตัวนั้นเนี่ยหรือว่าสินเชื่อนั้นก็จะ turn เป็น เอ็น พี แอล
ครับผม
non performing loan
loans ครับผมใช่ฮะ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าการเจรจาระหว่างทางที่เรามีการปรับกันเนี่ย
อ่า
มาถึงจุดจุดหนึ่ง
ครับ
ที่ว่าลูกค้าเองก็ไม่ไหวแล้วล่ะ เราคงไม่ไปต่อก็ขอ
ครับ
turn in ตัวทรัพย์นี้มาให้ธนาคาร
อ่า
แต่ถ้ามีข้อขัดแย้งระหว่างธนาคาร
ครับ
กับผู้กู้เอง นั่นหมายความว่ากระบวนการศาลจะเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
เราก็จะเข้าไปซื้อทรัพย์นั้นที่กรมบังคับคดี
ครับผมครอบคลุมสินทรัพย์ประเภทไหนบ้างอ่า
สินทรัพย์เนี่ยโดยหลักอะไรก็ตามที่เป็นหลัก ประกันให้กับทางธนาคาร
ครับผม
ในส่วนของสินเชื่อ loan บ้านเองก็คงเป็นบ้านนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าเป็นรถก็จะเป็นตัวรถไป
ครับ
หรือจะมีหุ้นบ้างในบางครั้งนะคะถ้าเรา
ครับผม
focus on ตัว ตัวสินทรัพย์ที่ดิน นอกจากที่ดินแล้วก็ยังจะมีสิ่งก่อสร้างที่อยู่บนที่ดินนั้นด้วยเขาจะอย่างเช่นทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวหรือคอนโดเป็นต้น
ครับ อ่าครับผมส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ลงทุนในส่วนของ
ค่ะ
เอ็น พี เอ
ค่ะ
นะครับผ่านธนาคารไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะจะเป็นนักลงทุนประเภทไหนฮะ
ขอให้มองอยู่สองจุดนะคะ
ครับ
การซื้อ เอ็น พี เอ เนี่ยผู้ซื้อซื้อจริงเพื่ออยู่อาศัย
อ่าฮะ
กับบางท่านซื้อเก็บเอาไว้เพื่อเป็นมรดกก็มี
อืม
หรืออีกบางประเภท
ครับ
การลงทุนอีกอันหนึ่งก็คือ developer เลยโดยตรงก็เห็นว่ามีที่ดินชิ้นนี้น่าสนใจ
อ๋อครับผม ครับ
ใน location ที่น่าสนใจอีกเช่นกันก็จะเข้ามาติดต่อและนำไปทำธุรกิจ
ครับ ซื้อมาบูรณะมาเรโนเวท
มา renovate ก็ได้หรือว่าทำเป็นตึกใหม่เลยก็ได้ถ้าเป็นแบบที่ดินตรงนั้นค่ะมาสร้าง
นะฮะ อืมครับผม ปกติแล้วแบ่งพอร์ตเนี่ยสัดส่วนเป็นอย่างไรบ้างฮะคนที่เก็งกำไรหรือคนที่อยู่อาศัยเอง
อ๋อไม่ค่ะไม่เราเราคงไม่ได้ดูถึงขนาดนั้นเพราะในหน้าที่แบงก์เองแล้วเนี่ยธนาคารเองแล้วก็คือทรัพย์ที่มีอยู่ในมือนี้แล้วไงเราต้องปล่อยออก
ครับ ครับ อื
แต่เราจะมองออกเป็นบางประเภท
ครับผม
ว่าทรัพย์ประมาณนี้น่าจะไป approach ใคร
ใครใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ promotion ควรจะเป็นอย่างไร
sizing ใหญ่ขนาดนี้ควรจะไป developer หรือเปล่า
developer หรือเปล่าแต่ก็มีนะคะที่บางคนเก็บซื้อเก็บเอาไว้ให้ลูกหลานก็มีนะวันนี้ค่ะ
นะฮะ อ่า อืมก็ถือว่าเป็นการเก็งกำไรในอนาคตอีกทางหนึ่งเป็นมรดกตกทอดไป
ได้ค่ะใช่ค่ะ
นะครับในส่วนของ จุดเด่นของ เอ็น พี เอ
ค่ะ
นะฮะมันคืออะไรฮะแตกต่างกับอสังหาทรัพย์อสังหาประเภทอื่นอย่างไรฮะ
ขอให้มองตรงคำว่า เอ็น พี เอ เนี่ยให้ชัดเจนอีกนิดนึงนะคะ
ครับ
คือทรัพย์ที่ได้มาของธนาคารเนี่ยมีทั้งรูปแบบทรัพย์นั้นเคยถูกใช้แล้ว
อืม
หรือยังไม่เคยใช้ก็ได้
ครับผม
หมายการ turn in ทั้งโปรเจกต์เข้ามาให้ธนาคาร
อ่าฮะ
นั่นหมายว่าทรัพย์นั้นยังไม่ถูกใช้
ครับ
นะคะ กรณีทรัพย์ที่ใช้แล้วหรือทรัพย์ที่ยังไม่ถูกใช้เนี่ยจะเห็นสภาพของเขาละ
ครับผม
location เขาก็รู้อยู่แล้วนะคะ
อืม
ที่เป็นที่ยอดฮิตก็คือว่าทรัพย์ เอ็น พี เอ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง location ที่คนให้ความสนใจ
ครับ อืม
วันที่เราเดินเข้าไปถึงตัวทรัพย์นั้นแล้ว เราก็จะเห็นเพื่อนบ้าน surrounding ทั้งหมดอาจจะมีเกิดแล้วสำหรับนั้น แต่ถ้าเป็นที่ดินปกติ
ครับ
ทรัพย์ตรงนี้จะอยู่ใน location ที่ ที่ค่อนข้างจะเรียกว่ามีจุดเด่นในแต่ละเรื่องทิ้งเอาไว้อยู่แล้ว
อ่าครับทีนี้ถ้าเกิดว่าแฟนรายการของเราสนใจแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อยากจะเข้าร่วมประมูลนี้มีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ
เข้าร่วมประมูลนะคะ โดยหลักการเนี่ยในส่วนของบางธนาคารการประมูลจะเป็น process หนึ่งในการซื้อขาย
ครับ
แต่ถ้าทางอย่างของเกียรตินาคินเองเราไม่ใช่นะคะ ของเกียรตินาคินจะเป็นลักษณะว่าการซื้อมาชนกันทำให้เกิดการประมูลทีนี้ขั้นตอนการประมูลไม่มีอะไรนอกไปจากเวลาเขา
อ่า
announce วันที่ออกมา
ครับ
ก็ให้เข้าร่วมตามเอกสารที่มีแจ้งบอกว่าจะต้องนำอะไรเข้ามาบ้าง
อืม
นะคะแล้วก็มีการวางเงินประกันข้างต้นเท่าไหร่เพื่อเพื่อในทรัพย์ที่สนใจ เสร็จแล้วก็จะไปตามเงื่อนไขต่างๆที่ประกาศเอาไว้ว่าเราต้องชำระเงินในแต่ละช่วงเท่าไหร่
ครับผม ลองติดต่อสอบถามข้อมูลที่ธนาคารเกียรตินาคินได้ทุกสาขา
ได้เลยค่ะ
ใครที่ไม่เคยประมูลเลยเนี่ยอย่าเพิ่งหวั่นนะฮะลองเข้าไปร่วมดูนะครับไม่ใช่ยากเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
การวางในส่วนของเงินค้ำประกันก็ไม่ได้วางต้องวางเป็นทั้งก้อนของของราคาทรัพย์
ค่ะแล้วแต่งวดครั้งครั้งนั้นบางครั้งก็จะใช้เพียง
อืม
ห้าหมื่น บางครั้งก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ครับผม
ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นช่วงนั้นที่ได้ออกมา
ครับผม
ค่ะ
มีทิปส์ไหมครับพี่ในส่วนของการเลือก เอ็น พี เอ
ค่ะ
นะฮะ
สาระสำคัญที่สุดนะคะไม่
ครับ
อาจจะทั้ง เอ็น พี เอ หรือทรัพย์ใหม่ก็ตามนะคะ
ครับผม
ต้องเห็นทรัพย์ด้วยตาตัวเอง
อ่า
นะคะต้องเห็นเลยแล้วก็เอกสารสิทธิ์ต่างๆควรจะเข้าไปศึกษา
ครับผม
นะคะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงมีปัญหาภายในทรัพย์อย่างไรไหมอย่างเช่นปัญหาคือทรัพย์นี้มีทางออกไหม
ครับ
ต้องให้เข้าใจก่อนหรือว่าเป็นทรัพย์ที่ได้รับภาระจำยอมมาแล้ว
อืม
นะคะอันนี้คือสาระสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องรู้ว่าผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์นั้นน่ะ
ครับ
เป็นใครน่าเชื่อถือได้ไหมคนที่เราเจรจาอยู่เป็นเจ้าของทรัพย์จริงหรือเป็นนายหน้า
อื
นะคะแล้วก็ความพร้อมของทรัพย์นั้นมีขนาดไหนเพราะบางครั้งอาจจะต้องใช้เงิน
อืม
เข้าไปรีโนเวทเพื่อให้อยู่ได้เงินก้อนนั้นจะต้องใช้อีกประมาณเท่าไหร่ควรจะศึกษาเอาไว้ค่ะ
อืมครับผมปกติแล้วราคาทรัพย์ที่เป็นทรัพย์สินที่เป็น เอ็น พี เอ เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แตกต่างกับราคาทรัพย์สินอื่นที่ขายทอดในตลาดอย่างไรฮะ มีแกลบต่างไหมครับกับราคาประเมิน
เราคงใช้คำว่า location เป็นตัวแรกนะคะราคาขาย
อืม
แน่นอนทางธนาคารเนี่ยเวลาได้ทรัพย์มาเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในธุรกิจ
ครับ ครับผม
จะต้องระบายออก
ใช่ฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นความเร็วของทรัพย์ที่ระบายออกเนี่ยจะเป็นตัวบอกเองว่าราคานั้นเป็นเท่าไหร่
ครับผม
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สนใจเนี่ยเวลามองทรัพย์ธนาคารก็อยากจะให้มองทรัพย์เปรียบเทียบโดยรอบซะก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็มาพิจารณา
อ่าพูดกันภาษาชาวบ้านเลยตรงๆเลยถูกกว่าราคาตลาดหรือเปล่า
เราใช้คำว่าเนื่องจากไม่ได้มี marketing cost
ครับผม
แต่มี carrying cost อันนั้นคงต้องให้ธนาคารด้วยเช่นกันนะคะ
อ่า ครับผม
ไม่ได้บอกว่าเราแพงกว่า
ครับ
แต่ไม่อยากจะเคลมว่าถูกกว่าเราถือว่าเราราคาตลาดที่เราพึงรับได้
อืม ครับผม
แต่ไม่ควรจะมากเกินไปใช่ค่ะเพราะเราไม่ได้อยู่ใน
จนเกินไป นะฮะ
real estate
ใช่ครับพอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะธนาคารพาณิชย์ก็คือสถาบันการเงินเพราะฉะนั้นที่เป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ็น พี เอ มาเนี่ยเขาต้องการระบายออกอยู่แล้วไม่ต้องการจะ
ใช่
carry เอาไว้ต่อเพราะมันมีต้นทุนตรงนี้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะฮะ ทุกครั้งที่ไปเลือกครับคุณพี่ครับในส่วนของทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวหรือจะเป็นอสังหาประเภทไหนก็แล้วแต่ควรจะต้องมีการเตรียมไหมฮะในส่วนของค่าเรโนเวทค่าปรับปรุงบูรณะ
เมื่อกี้อย่างแรกที่เมื่อกี้ได้พูดไปก็คือการไปเห็นทรัพย์ตัวนั้นจะเป็นตัวบอกของเราเลยค่ะว่าทรัพย์ที่เราเห็นอยู่ณวันนี้เนี่ยมีความโทรมไหมหรือว่าเอ๊ะพร้อมอยู่แล้วนี่แค่ไปแตะนู่นแตะนี่นิดนึงก็หิ้วกระเป๋าเข้าไปได้
ครับ อ่า ครับ ครับ อ่า
ฉะนั้นความที่ไม่พร้อมของทรัพย์ในวันแรกที่เราเห็น
ครับ
จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะใช้เงินอีกเท่าไหร่
อืม
ในความชอบของผู้ซื้อถูกไหมคะบางท่านเนี่ยซื้อไปแล้วก็ใส่เยอะมากบางท่านก็บอกเอาอยู่ได้โดยการทาสีแล้วก็ทำอะไรอีกนิดหน่อยเขาก็พร้อมแล้วเพราะฉะนั้นคอสของการซ่อมแซมเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ซื้อจริงๆค่ะ
ครับผม ครับผมให้คุณสุวรรณีทิ้งท้ายนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับควรจะมีข้อคิดอย่างไรนะฮะในการที่จะไปเลือก
ค่ะ
เอ็น พี เอ
ค่ะ ควรไปหา บุคคลหรือธนาคารที่มีข้อมูลนี้อย่างดี
ครับ ครับผม
นะคะโดยการขอดูเอกสาร
อ่าฮะ
ขอคำแนะนำแล้วก็ไปดูทรัพย์นั้น
ครับ
หลังจากนั้นแล้วถ้าเผื่อจะต้องกู้นะคะก็ควรจะปรึกษาไปว่าทรัพย์ชิ้นนี้ในราคาเท่านี้ด้วยด้วยรายได้ของเราเท่านี้เนี่ย
ครับผม อืม
ความสามารถของเราในแง่มุมธนาคารเนี่ยจะสามารถให้เท่าไหร่และหลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นไปตาม
ครับ
วิธีการหรือเงื่อนไขที่มีการผูกกันไว้โดยการจ่ายเงินแต่เน้นย้ำนะคะต้องไปเห็นทรัพย์ค่ะ
อืม ต้องเห็นทรัพย์ก่อน
แล้วก็เห็นเอกสารสิทธิ์นั้นมั่นใจให้ได้ว่าเอกสารสิทธิ์นั้นจริงแล้วก็เป็นปัจจุบัน
ครับผม ครับผมพี่สุวรรณีย้ำนะฮะว่าต้องเห็นทรัพย์จริงๆนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าผ่านพาทางธนาคารเกียรตินาคินรับรองได้ว่ามีการันตีอยู่แล้ว
ค่ะมี process ต่างๆที่เราบอกอยู่แล้วว่าของอันเนี้ยเป็นโฉนดจริงนสามกจริงแล้วก็มีข้อมูลอะไรที่อยู่ในทรัพย์นั้นอย่างชัดเจน
มี process อยู่แล้ว ครับ อ่า ซึ่งทางด้านธนาคารเกียรตินาคินเองก็ให้การบริการแบบครบวงจรอยู่แล้วถ้าต้องมีการกู้เพิ่มเติมเพื่อไปลงทุนในทรัพย์นั้นๆ
ค่ะ
ก็มาประเมินได้
ใช่เลยค่ะ
นะฮะติดต่อได้อย่างไรครับ
ค่ะ ก็ธนาคารเกียรตินาคินนะคะวันนี้ของเราก็คือที่ number นะคะ
นะ
ศูนย์ สองหนึ่ง
ครับผม
หก ห้า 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 นะคะสอบถามรายรายละเอียดจากเราได้เลยค่ะ
ปกติมีบ่อยไหมครับที่ส่งการประมูล
การประมูลจะจัด แล้วแต่ช่วงเวลาค่ะดูดูแนวโน้มของธุรกิจในช่วงนั้น
อืม ครับ
หรือว่าถ้าทรัพย์ของเราชิ้นนั้นเป็นที่ต้องการอย่างมากเราเปิดโอกาสให้หลายๆท่านได้เห็นทรัพย์นั้นอย่างชัดเจนมากขึ้น
ครับ นี่ยังมีผืนไหนก้อนไหนยังค้างจากปีสี่สิบไหมฮะ
จากปีสี่สิบเลยเหรอคะ <laughs> อันนั้นอันนั้นไกลมากค่ะแต่ก็ยังมีชิ้นอะไรที่น่าเข้าไปลงทุนนะคะมีอยู่ในซอยอ่อนนุชอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
ไม่น่าเหลือแล้วนะฮะ อ่า โอ้นะฮะกลางใจเมืองเลย
ใช่ค่ะอย่างเชียงใหม่เองอยู่ตรงบริเวณคูเมือง
โอเค
ซึ่งทรัพย์พวกนี้เราอยากให้มีโอกาสได้เข้าไปชม
ครับผม
ค่ะ
ลองเข้าไปดูนะฮะสนใจนะครับติดต่อสอบถามเบอร์ที่ขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับและนี่ทั้งหมดนะฮะในส่วนของรายการรวยหุ้นในวันนี้ติดตามข้อมูลย้อนหลังได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รวยหุ้นนะครับวันนี้ขอบคุณพี่สุวรรณีนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญของเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามกันเป็นประจำนะครับในส่วนของรายการรวยหุ้นนะฮะเจาะลึกเรื่องของการลงทุนทุกประเภท Asset Class ครับวันนี้คุณสุวรรณีผมและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กองทัพไทย กองทัพเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน ขอเชิญชวนประชา